เมียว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 สิคอยหุ่นตา 안녕하세요ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนกันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็ห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ เนื่องจากเปิดเทอมนะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็นะคะ ก็วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำตัว i นะคะ ซึ่งแบบมีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะว่าสอนทำตัว i หน่อยให้มันขึ้นตัว i แบบนี้อะไรแบบฝากช่องหรือว่าจะแบบใส่คลิปอื่น ๆ ที่เราอยากจะให้ผู้ชมแบบไปเขาเรียกว่าไปดูคลิปอื่นหลังจากดูคลิปนี้เสร็จอะไรแบบนี้นะคะ ก็ในวันนี้เราจะมาสอนกันเลยนะคะ ก็วิธีแรกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่Google Chrome นะคะ Google Home Google Home นะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ก็ก่อนออกมานะคะ มันก็จะ ของบางคนนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนไปที่ YouTube นะคะ กดเข้าไปใน YouTube และถ้าสมมุติว่าของทุกคนอ่ะ มันแบบไม่สามารถซูมได้เหมือนคอมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่ขอเว็บไซต์ Desktop Desktop อะไรนั่นแหละนะคะ ทุกคน หรือว่าถ้าทุกคนเป็นแล้วก็ไม่ต้องกดแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วพอมันขึ้นมามันก็จะสามารถซูมได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ้าวอ้าวอ้าว นะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนกดไปที่ช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ช่องของคุณนะคะ โอเคค่ะ พอมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนไปกดคำว่า YouTube Studio นะคะ ทุกคนเข้าไปนะคะ เข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ เว็บไซต์มันค้างๆ โอเคค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมาที่นี่เลยนะคะ ให้มันจะมาที่หน้าเดสก์ท็อปช่องของช่องนะคะ ไม่ใช่ช่องของนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดมาที่ไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนรูปปุ่มวิดีโอนะคะ ทุกคน กดเข้าไปนะคะ แล้วก็รอนะคะ พอกดเข้ามานะคะ มันก็จะมีคลิปหลายอย่างให้เลือกมาก เพราะมันก็จะเป็นคลิปทั้งหมดที่เราถ่ายมานะคะ สมมุติว่าเราจะเพิ่มตัว i นะคะ แบบเป็นคลิปแข่งปั่นจักรยาน ใครจะชนะอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะ แล้วก็กดเป็นรูปดินสอนะคะ ทุกคน คืออันนี้ไม่ว่าจะคนติดตามเท่าไหร่ก็สามารถทำได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดคำว่า ไม่วิดีโอนี้ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ ให้กดเข้ามาอย่างนี้นะคะ คือมันจะบอกว่ามันจะให้กดแต่ว่าคือแบบว่าแต่เด็กก็ยังดูได้นะคะ มันไม่ได้หมายถึงว่ากดแล้วเด็กจะดูไม่ได้นะคะ ก็นี่เลยมันก็จะมีแบบการ์ดนะคะ ก็ให้ทุกคนกด ไปที่คำว่าการ์ดเลยนะคะ จะกดตรงดินสอได้ตรงกลางก็ได้นะคะต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะให้คือตรงนี้มันจะให้เลือกว่าเราอยากให้ตัว i มันออกตรงไหนบ้างนะคะ ทุกคนก็นี่เราก็กดเพิ่มนะคะ สมมติเราจะเพิ่มวิดีโอนะคะเราก็กดเพิ่มเขาเราก็กดคำว่าวิดีโอนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเพิ่ม เพลินผลิตนะคะ ทุกคนก็กดไปที่เพลินผลิตหรือว่าคุณจะเพิ่มช่องจะฝากช่องให้เพื่อนๆนะคะ คุณก็สามารถกดเพิ่มช่องได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นวิดีโอเอานะคะ แล้วก็กดวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วนี่เลย คือคุณอยากได้วิดีโอแบบอันไหนหรือว่าของใครอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเอาเป็นของเรานะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะสมมติว่าเราเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาเป็นวิดีโอ อะไรอะ back to school ก็แล้วกันนะคะ สมมุติว่าเราจะเป็นคลิป back to school นะคะ แล้วก็กดเลือกเลยนะคะเสร็จแล้วคุณก็แบบกำหนดแบบว่า love love อะไรอย่างเขียนอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน LLOVE นะคะ love นะคะ อันนี้ก็บอกว่า back to back แล้วก็เขียนแบบคลิปถัดไปอะไรอย่างนี้วิดีโอแนะนำก็ได้นะคะ V V D นะคะวิดีโอ แนะนำนะคะ สมมุติว่าเราเอาเป็นอันนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาตั้งกันเลยค่ะว่าเราอยากจะให้มันออกตอนไหนนะคะ แล้วก็ให้ไออะไรนะไอสีฟ้าเนี่ยค่ะเนี่ยที่เรา ขยันไปขยันมานี่นะคะ ทุกคนอยากให้มันออกอันแรกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง มาเริ่มให้ดูนะคะนี่เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเลยนะ โอเคดูนะคะ
안녕하세요 ค่ะวัน
เห็นไหม
นี้นะคะก็มาพ
ทุกคนก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาวิดีโอแนะนำนะคะ
บกับช่องคนรักชุมชน
เสร็จแล้วมันก็จะหายไป
เย้ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนนะคะ
ประมาณนี้นะคะทุกคน
ปั่นจักรยานใครได้น้อยสุดนะ
แว่นหายไปไหนเนี่ย น้ำหวานเห็นแว่นไหม
เรื่องนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบวิดีโอแนะนำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราทำเสร็จนะคะ ถ้าเราพอใจแล้ว คือเราสามารถจะเพิ่มคลิปกี่คลิปก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพิ่มช่องกี่คลิปจะเพิ่มอะไรได้หมดเลยนะคะ จะเพิ่มกี่อย่างกี่อันจะเพิ่มเป็นพันล้านแสนหมื่นล้านอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าเยอะเกินนะคะ ก็นะคะพอคิดว่าเราใส่ครบหมดแล้วนะคะ หรือว่าต้องการเซฟเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มากดคำว่าบันทึกนะคะ ทุกคนกดบันทึกนะคะ โอเคนะคะแล้วก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ ไปที่ YouTube ของเราใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่นี่เลย เมื่อกี้เราเอาเป็นคลิป back to school ใช่ไหมคะ
น้อยสุดนะ
เห็นไหมก็จะเจอ back to school อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูกัน
แว่นหายไปไหนเนี่ย
น้ำหวานเห็นแว่นไหม
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะ
안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง
ทุกคนก็จะเห็นไหมมันบอกว่าวิดีโอแนะนำเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะหายไปเองเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคะ
안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องคนรักชุมชน เย้
ประมาณนี้นะคะทุกคนเอ้ยอะไรเนี่ย ก็โอเคนะคะ การสอนคลิปนี้นะคะ ก็ง่ายแสนง่ายถ้าใคร เข้าใจนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็พยายามดูซ้ำๆเติมๆนะคะ มันจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน